และนี่ก็คือเรื่องราวของสถาบันแห่งหนึ่ง ที่ถึงแม้จะเหลือสมาชิกเพียงแค่นิดเดียว แต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวความรักความผูกพันที่มีให้กันและกันของพวกเธอ เป็นเรื่องราวชวนฝันหวาน ความรัก มิตรภาพ การจากลา และความโหดร้ายของผู้เห็นแก่ได้บางคน สวัสดีนะครับอยู่กับผมกับนายโทนงคงควรคอย กับการมาราธอนในเรื่อง Blue Archive ในคราวนี้เรามาอยู่กับในเรื่ององค์ที่หนึ่งเรื่องราวของโรงเรียนอบิดอสกันนะครับทุกคนจ๋า แต่พร้อมแล้วไปชมกันเลย ตอนเช้าอากาศที่แจ่มใสพร้อมกับคำทักทายเป็นกันเองของนางสาวอาโรนาโรลุงสักทีกับนายสมหมายลูกใจพันธ์ซึ่งไม่นานนักนางก็ส่งจดหมายฉบับหนึ่งมาให้เรา ใบแจ้งค่าไฟค่าน้ำ ผมว่าไม่น่าใช่นะเฮ้ยบักสมถุยมึงเปิดบางอย่างให้ผู้ชมเบิ่งดิ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ เราตอบกันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าจดหมายที่อโลนานำมาให้เรานั้นจะเป็นจดหมายของความช่วยเหลือจากสถาบันอาบิดอสซึ่งคนส่งก็คือเด็กหญิงไอเนสเตใส่แว่นซึ่งเหมือนนางจะส่งจดหมายฉบับนี้เพื่อบอกเรากับพวกอันธพาลที่กำลังจะมายึดสถาบันของพวกเธอ นางเลยขอให้เราช่วยมาส่งเสบียงพร้อมกับอุปกรณ์เล่นกีตาร์ฉบับเก้ามมมาให้เรา ก็ไอสัตว์มาให้เธอดิ โอเคมาถึงขั้นตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับสถาบันอาบิดอสกันดีกว่า สถาบันอาบิดอสนั้นคือสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งในเมืองการศึกษาแห่งนี้ กูว่าคนละเรื่องกันนะ ซึ่งสถาบันแห่งนี้นั้นเมื่อก่อนเคยเป็นเขตการปกครองตนเองมาก่อนโดยนางสาวอโลนาโลลุงสักทีบอกเสียงกับเราว่าสถาบันอบิดอนนั้นกว้างมากกว้างมากพอจะสามารถพลัดหลงกับคุณพ่อของคุณได้
<laughs> ถ้าไม่มีของฝากจากพ่อก็คงจนปัญญาไปแล้วเหมือนกัน ถึงจะผ่านมาหลายพันปีแล้วแต่ขอรับไว้ด้วยความยินดีนะ
อันนี้แค่เปรียบเทียบนะ ซึ่งจากประโยครูปการที่จดหมายจากเด็กเด็กหญิงไอเนเต้ใส่แว่นเขียนมานั้นจึงเป็นอะไรที่ประหลาดใจมากๆที่สถาบันขนาดใหญ่แบบนี้จะมีอันธพาลมาก่อปัญหาจนจนต้องมาขอความช่วยเหลือจากเราได้ เราเลยต้องออกจากสำนักงานแล้วตรงไปยังอบิดอสในทันที อ้าวสัตว์กูหลงทาง แล้วก็ตัดจบบทที่หนึ่ง